ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet จำนวน ห้าร้อย บาทที่เราได้ทำคลิปแรกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าวิธีการรับเงินเนี่ยต้องกรอกข้อมูลอย่างไรในการรับบ้างแล้วก็เงินที่เรารับไปเนี่ยมันจะเข้า True Money Wallet ทันทีหรือเปล่าใครสนใจในการหารายได้เสริม True Money Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับการทำเงินนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์จะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญเพื่อนก็สามารถแลกเงินรางวัลได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการรับเงินรางวัลกันเลยนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำเงินรางวัล True Money Wallet นะครับก็เป็นเว็บไซต์นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้เนี่ยมีชื่อว่า bucksify ดอท คอม นะใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมครับส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตรงนี้นะครับในส่วนของตัว Google ได้เลยนะครับเป็นเว็บไซต์นะครับค้นหาแล้วก็เข้าสู่ระบบสมัครกันได้เลยนะครับขั้นตอนการสมัครเนี่ยผมได้ทำคลิปแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้านล่างนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของวิธีการสมัครนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับส่วนใครที่เคยสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะอ่าโอเคนะครับพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับถ้าเราใช้งานผ่านมือถือนะครับจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยแนะนำให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองนะครับในมือถือเนี่ยก็กดเข้ามานะครับสามจุดด้านบนขวามือเนี่ยจะมีคำว่าแปลภาษาอยู่แล้วก็กดแปลภาษาตรงหน้านี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับที่ผมได้แลกเงินรางวัลไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าวิธีการเติมเนี่ยเติมอย่างไรแล้วก็ระยะเวลาที่เราแลกไปเนี่ยมันใช้เวลาตรวจสอบกี่วันนะครับให้เรากดที่สามขีดด้านบนซ้ายมือนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ถอนเงินนะครับจากนั้นเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมอันที่สามนะครับกดถอนก่อนนะครับแล้วก็กดอันที่สามเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเงินรางวัลนะครับที่เราถอนไปสิบรายการล่าสุดนะมันก็จะรวมให้เราตรงนี้นะครับรายการแรกเลยนะครับเป็น True Money Wallet ห้าร้อย บาทนะครับผมได้ทำการแลกไปนะครับก็สามวันที่ผ่านมาเนาะซึ่งมันตรวจสอบเสร็จประมาณสองวันนะครับ สองถึงห้า วันนะครับพอมันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสมบูรณ์แบบนี้เลยเป็นตัวหนังสือสีเขียวนะครับและตรงนี้เนี่ยจะมีกรอบกุญแจนะครับที่มันขึ้นนะครับเขียนคำว่าสำคัญในกรอบนี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีชมพูนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของ True Money Wallet นะครับให้เรากดเปิดเผยนะครับมันจะมีคำว่าเปิดเผยขึ้นมานะครับแล้วเราก็กดพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์ของรางวัลของเราตรงนี้นะครับให้เรากดเปิด ยู อาร์ แอล ตรงนี้เพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet ของเราเนาะเพราะว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันจะยังไม่เข้า Wallet นะครับบางคนไม่เข้าใจกดแลกแล้วทำไม ผ่านมา สาม วัน สี่ วัน ห้า วันเงินยังไม่เข้า Wallet เลยนะครับก็ให้เราเข้าเช็คตรงประวัติตรงนี้แบบที่ผมทำนะพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าเติมเงินนะครับอันนี้เป็น ห้าร้อย บาทครับกดเติมเงินปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นนะครับหมายเลขโทรศัพท์ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการใส่เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องนะครับเป็นเบอร์ที่เราจะใช้ในการรับเงินเข้า True Money Wallet ของเราก็ใส่เบอร์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับอย่าใส่เบอร์ของคนอื่นนะครับมันเงินมันจะไปของคนอื่นเนาะแต่ถ้าเป็นของคนที่เรารู้จักและเราไว้ใจเราสามารถใช้ได้ใช้ของใครก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับแต่ว่าต้องเป็นเบอร์ Wallet เท่านั้นนะใครที่เอาเบอร์ที่ยังไม่ได้สมัครบัญชี Wallet มาใช้เนี่ยมันจะรับไม่ได้นะครับก็ให้เราไปสมัครบัญชี Wallet ก่อนนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มเติมเงินเนี่ยก็จะหายไปทันทีนะครับหลังจากที่เราเติมไปแล้วภายในเวลา สาม ชั่วโมงนะครับเงินยังไม่เข้านะครับเราสามารถอีเมลไปที่อีเมล support ตรงนี้ได้นะครับผมเป็นอีเมล support เนาะสามารถติดต่อเข้าไปได้ถ้าภายใน สาม ชั่วโมงแล้วเงินยังไม่เข้านะครับแต่จริงๆเนี่ยเรากดเติมปุ๊บเนี่ยเงินมันก็จะเข้าทันทีนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับเมื่อเราทำการเติมเงินเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับเติมเงินสำเร็จนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้คือยอดล่าสุดที่เติมเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับในส่วนของ Bucksify ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับอ่าโอเคนะครับก็ได้ทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนของรางวัลที่เราได้แลกไปนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทก็เข้าบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานนะครับเริ่มจากแผงควบคุมเลยนะครับแผงควบคุมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวโบนัสนะครับประจำวันโบนัสความภักดี quest รายวัน แล้วก็เป็นรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เราสามารถทำภารกิจเพิ่มได้นะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับก็คือการถอนเงิน การถอนเงินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สอง วิธีนะครับหนึ่งคือการถอนเงินดิจิตอลนะครับพวกคริปโตบิตคอยต่างๆนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้ก็จะมีเหรียญคริปโตบิตคอยตามนี้เลยนะครับ Litecoin Dogecoin Ethereum Tron นะครับ ยู เอส ดี ที Binance นะครับสามารถเลือกถอนได้เลย เราสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินนะครับในส่วนของเหรียญคริปโต ขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเนี่ยจะใช้ในการถอนไม่เท่ากันนะให้เราดูให้ดีว่าต้องใช้เท่าไหร่ในการถอนนะครับต่อมาเป็นในส่วนของบัตรของขวัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet เอ ไอ เอส Shopee Pay ของรางวัลอื่นๆ Lazada Lotus ประมาณนี้นะครับเราสามารถแลกได้สำหรับสายเล่นเกมอยากจะได้รับบัตร True ไปเติมเกมเนี่ยก็ตรงนี้มีให้แลกเหมือนกันเป็น ห้าสิบ True นะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับก็แลกได้เลยนะครับเมื่อเราครบยอดตามจำนวนขั้นต่ำเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับมีคะแนนครบแล้วก็แลกได้เลยหนึ่งวันเนี่ยคุณจะทำการแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการแลกหนึ่งร้อย บาทใช้ สองหมื่น มื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย คะแนนในการแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นเจ็ดพัน คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะก็เรียงตามลำดับไปสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท วิธีการแลกนะครับกดเลือกรายการนะครับแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างกดยืนยันได้เลยแค่นี้จบนะครับแล้วเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินพอมันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากดเติมเงินตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับผมจะทำการแลกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะโอเคนะครับได้ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วก็รอถึงสอง สองถึงสาม วันเนาะตามที่เขากำหนดประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าเงินของฉันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่เราดูคะแนนของเราว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยคำนวณเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับนี่ครับมันจะให้เราดูเป็นเงินดอลลาร์ก่อนแล้วเราก็ไปคำนวณนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้ที่เราถอนไปทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยยี่สิบสองจุดสาม ดอลลาร์นะครับที่ถอนไปทั้งหมดตั้งแต่เริ่มทำครั้งแรกนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของเมนูการทำรายได้นะครับก็คือข้อเสนอวอนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ในการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับแล้วก็ทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับเรียงลงไปนะสายเล่นเกมก็แนะนำเป็นเว็บไซต์ของ BitLab นะจะมีตัวเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดด้วยนะครับสำหรับ BitLab นะครับของขวัญรายชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถกดทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนนะครับต่อมาก็เป็น Leaderboard นะครับในการจัดอันดับแบบรายวันและก็รายเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำรายได้แบบติดอันดับเนาะจะมีรายได้ตอบแทนเพิ่มเติมนะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการอ้างอิงและรับนะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการรับรายได้เพิ่มเติมอันนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความถนัดของเรานะครับการเชิญเพื่อนโดยการใช้ลิงก์นี้ในการแชร์ต่อได้รับค่าคอมมิชชั่นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองเมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ quest หรือว่าทำภารกิจในแต่ละวันเนาะเราสามารถทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มได้นะครับถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นสีส้มแบบนี้เราสามารถกดรับรางวัลเพิ่มได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ quest ตลอดชีพนะครับซึ่งมันทำได้แค่หนึ่งครั้งนะครับถ้าเราทำจบแล้วเราจะไม่สามารถทำเพิ่มได้นะครับผมก็สามารถทำภารกิจเพิ่มได้ในการรับคะแนนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครสนใจในการทำเงินก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ